ดูคลิปต่อไปกันดีกว่าค่ะ เป็นความน่ารักค่ะของพี่สาวคนหนึ่งที่ร้องไห้ค่ะไม่อยากให้น้องโตค่ะ
ไม่อยากให้น้องโต
ใช่แล้วค่ะเหมือนบางทีจันเห็นลูกหมาไงไม่อยากให้ลูกหมาโตเลยอยากให้แบบเล็กๆอยู่อย่างนี้อาจจะเป็น
อ๋อ
feeling เดียวกันนะคะเอาละค่ะไปชมกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
I don't want to grow up.
เนี่ยนะคะน้องผู้หญิงก็บอกว่าไม่อยากให้น้องชายโตเลยอื
อื ม
ม
He's so cute.
เนี่ยบอกว่าน้องน่ารักมาก
อ๋อ
And I, and I don't want to die when I'm a hundred.
ไม่อยากให้ น้องโต <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะตายตอนอายุร้อยปีด้วยนะคะ
<laughs>
โหนี่ร้องไห้จริงจังเลยนะคะ
อืม
น้องงงค่ะน้องงง
<laughs> เดี๋ยวมียิ้มด้วย
เออพี่เป็นอะไร
เออ
Oh, you are so cute. I love your cute little smiles. Oh my gosh,
น้องบอกว่าเขารักน้องมากเลยนะคะ
is little.
อยากให้น้องตัวเล็กแค่นี้ตลอดไปนะคะ
เออก็น่ารักดีนะครับพี่แจน
นั่นนะสิคะ
<laughs> อยากให้น้องโตแค่นี้
ไม่อยากให้น้อง อยากให้น้องตัวแค่นี้
พอแล้วไม่ต้องโตแล้ว
จริงๆอยากให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากให้น้องโตค่ะเชื่อเถอะ
<laughs> เอาละครับ